เธอคนนี้เป็นคุณแม่ลูกสอง ลูกชายคนโตของเธออายุสี่ขวบ และลูกชายคนเล็กของเธออายุสิบเดือน เธอกำลังล้างจานอยู่ในครัว โดยเธอได้ปล่อยลูกชายคนโตและลูกชายคนเล็กของเธอเล่นกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เธอกำลังล้างจานอย่างขมักเขม้นอยู่ในครัว ทันใดนั้นเอง ลูกชายคนโตของเธอก็วิ่งมาหาเธอในครัว และบอกกับเธอว่ามีบางอย่างผิดปกติกับน้องชายของเขา ลูกชายคนโตของฉันพยายามจะอธิบาย
My toddler came in, ran up to me and said, "Baby in." And I said, "Baby in where?" And at that point, I was in a panic.
และพลางชี้ไปที่ช่องระบายอากาศที่อยู่ที่พื้นในห้องรับแขก แต่ช่องระบายอากาศยังคงเหมือนปกติ ยังคงมีตะแกรงปิดอยู่ เธอใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที กว่าจะเข้าใจสถานการณ์ และเข้าใจว่าลูกชายคนโตของเธออธิบายว่าอย่างไร สถานการณ์ที่ไม่ดีกำลังเกิดขึ้นกับเธอ ช่องระบายอากาศสูง สองเมตรครึ่ง เธอโทรหาตำรวจ และแจ้งหน่วยกู้ภัย
Police and fire dispatch. I have a caller. She is reporting that her ten-month-old baby is stuck in a vent.
ว่าลูกน้อยของเธออายุ สิบ เดือนของเธอติดอยู่ในช่องระบายอากาศใต้พื้นที่มีความสูง สองเมตรครึ่ง ทารกได้ตกลงไปในช่องระบายอากาศ และตัวได้ขยับไปไกลจากช่องระบายอากาศ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้วิธีคลานเข้าไปจากใต้พื้นบ้าน และนี่คือช่องคลานที่เล็กที่สุดที่เจ้าหน้าที่คลานเข้าไป และดึงทารกออกมา เด็กน้อยตัวเปื้อนดินดูเลอะเทอะ และเขาดูสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เด็กน้อยถูกส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด หลังจากเหตุการณ์นี้ เธอได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ประมาทเลินเล่อกับช่องระบายอากาศที่พื้นนี้ เพียงแค่เธอคิดว่าลูกของเธอคงตกลงไปในช่องนั้นไม่ได้ จากบทเรียนนี้ เธอได้ทำการยิงน็อตปิดช่องระบายอากาศนั้นทันทีที่เธอกลับมาจากโรงพยาบาล
And I realized this awful thing is happening to me.
ดูคลิปจบแล้วเป็นกำลังใจให้แอดมินหาเรื่องต่างๆ
There's no way my
มาเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ